สวัสดีค่ะ Magic Tarot by Kitty นะคะ วันนี้เราจะมาอ่านไพ่ในเรื่องของการเงินวันที่หนึ่งมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ คุณมีโชคลาภในเรื่องของการเงินไหม เรามีสองกองไพ่ให้เลือกนะคะ กองที่หนึ่ง กองที่สองนะคะ ตั้งจิตให้เป็นสมาธิแล้วเลือกกองไพ่นะคะ ก่อนอื่นเราต้องขอขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นขวัญและกำลังใจให้กับแม่หมอนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆนะคะ หวังว่าคงเลือกกันได้แล้วนะคะ เราจะมาอ่านกองที่หนึ่งก่อนนะคะ มาดูกันในเรื่องของการเงินกองที่หนึ่ง คุณมีโชคลาภในเรื่องของการเงินไหมคะ วันที่หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ใบแรก แปดไม้ แปดไม้เป็นลักษณะของงานที่พุ่งเข้ามามากมายให้เลือกงานพุ่งเข้ามาก็หมายถึงเงินก็พุ่งเข้ามาด้วยนะคะ เงินเยอะงานเยอะ ใครที่รองานอยู่ตกงานอยู่มีเกณฑ์กำลังจะได้งานนะคะ หรือใครที่ทำธุรกิจเป็นเจ้าของธุรกิจคุณมีเกณฑ์จะกำลังขยับขยายสาขาเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็หมายถึงเงินที่กำลังจะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ หืม เจ็ดถ้วยเจ็ดถ้วยเป็นลักษณะของ การใช้ กฎของแรงดึงดูด หรือสิ่งที่เรามุ่งมา่ปรารถนาอยากได้เนี่ยมันมีเยอะแยะ เหมือนตอนนี้คุณกำลังจะ มีสิ่งที่ อยากได้เยอะ งานเงินความรักความสุข ความสมหวัง สิ่งที่คุณจินตนาการมุ่งหวังอยากอยากไว้ อยากมีอยากได้ไว้เนี่ย มันกำลังจะเข้ามานะคะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่ใช้จินตนาการในการ สร้างสรรค์งานก็ได้ คุณอาจจะทำงานเกี่ยวกับงานศิลปะ งาน ที่ใช้ความคิด งานออกแบบอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ อืม สองไม้ ใคร ใครที่สมัครงานออนไลน์ทางไกลต่างประเทศเอาไว้ คุณมีเกณฑ์กำลังจะได้รับข่าวนะคะ งานที่มาจากทางไกล งานออนไลน์ งานต่างประเทศ หรืองานของคุณจะมีคนเข้ามา ช่วยเป็นเขาเรียกว่า เป็นคู่ค้า ในการทำให้งานของเรามันสำเร็จ ทำให้งานของเรามันมั่นคงนะคะ ดูซิวันที่หนึ่งนี้กองที่หนึ่งมีเกณฑ์ในเรื่องของการเงินอีกไหมคะ กองที่หนึ่ง ดวงการเงินของคุณกองที่หนึ่งเป็นอย่างไร ช่วงนี้ใช้กฎของแรงดึงดูดเยอะๆนะคะ เพราะมันมีไพ่เจ็ดถ้วยเข้ามาด้วยเนาะ คิดเงินคิดถึงเงินก้อนใหญ่เอาไว้เยอะๆนะคะ อืม Page of Swords คุณอาจจะเจอเจอกับ มีโชคนะ Page of Swords มันจะเป็นลักษณะของ อาจจะ ข่าวโชคที่มาจากเด็กมาจากคนที่อายุน้อยกว่า อืม เก้า เก้าคทา งานเยอะงานหนัก งานเหมือนแบบช่วงนี้เป็นช่วงของ ต้นเดือนเนาะก็อยากให้คุณแบบมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน คุณอาจจะมีคู่แข่ง คู่แข่งมีคนที่จะเข้ามาแบบ อืมทำให้งานคุณแบบ เหมือนต้องทำแบบอึดสู้อดทนแบบหลังชนฝาเลยช่วงนี้นะคะ มีโชคบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าส่วนใหญ่โชคของคุณจะมาจากงาน ลงมือทำงานให้เต็มที่นะคะ แล้วก็คิดใช้จินตนาการในการสร้างสรรค์เงินมาจากความคิด คิดดีคิดบวกเอาไว้เยอะๆนะคะ วันนี้กองที่หนึ่งประมาณนี้นะคะ เราจะมาอ่านกองที่สองให้นะ <coughs> โชคลาภในเรื่องของการเงินคนกองที่สอง มีไหมคะ วันที่หนึ่งมีนาคมนี้ การเงินคนกองที่สองเป็นยังไงบ้าง คุณมีโชคลาภในเรื่องของ การเงินไหมคะ คนกองที่สองมาโอ้ The Emperor ความมั่นคง มั่นคงในเรื่องของงานเงิน ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเงินมั่นคงมากเป็นลักษณะของผู้บริหารจักรพรรดินะไพ่จักรพรรดินะ The Emperor เนี่ย งานดีเงินดีความสุข คุณเป็นคนแบบชอบวางแผนชอบออกชอบ สั่งอะเออชอบสั่งเจ้าโปรเจกต์ชอบคิดชอบลงมือทำเป็นลักษณะของคนที่เกิดราศีเมษก็ได้นะคะ มีเงินนะ มีเงินเยอะเป็นจักรพรรดิอะ นั่งอยู่บนกองเงินกองทองนะ อืม อืม Eight of Cup Eight of Cup เป็นลักษณะของการเดินออกจากจุดเดิม เดินออกจากที่เดิม คุณมีเกณฑ์กำลังจะได้เดินทางไกลนะคะ เดินทางไกลไปในสิ่งใหม่ ไพ่ Eight of Cup เป็นลักษณะของคุณหันหลังให้กับ เรื่องเดิม สิ่งเดิม ความรักเดิมที่มันไม่ตอบโจทย์ แล้วก็ก้าวเดินออกไปข้างหน้า หนทางระหว่างทางไม่รู้มันจะเป็นยังไง แต่คุณก้าวเดินออกไปแล้วนะคะ หวังว่าคุณจะได้ไปเจอเจอกับสิ่งอะไรที่มันดีกว่านะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางไกล ออกจากบ้าน ห่างบ้าน ห่างคนรักนะคะ ช่วงนี้เนาะ คนกองที่สองคุณวันที่หนึ่งมีนาคมนี้คุณมีเกณฑ์กำลังจะมีโชคลาภในเรื่องของการเงินไหม การเงิน อืม Four of Pentacles มีเงินนะ ลักษณะของเงิน ของความแบบ เงินเข้ามาแล้วอยากเก็บเงิน อยากออมเงิน อยากตะหนีทีเหนียวไม่อยากใช้เงินในช่วงนี้นะคะ มีเงินเงินเหรียญสี่เหรียญเข้ามานะ อืม King of Pentacles อู้ เงินโชคลาภก้อนใหญ่มหาเศรษฐีนี่มันเป็นไพ่ของมหาเศรษฐีนะ King of Pentacles คุณมีโชคนะคะ มีโชคก้อนใหญ่ด้วย เป็นลักษณะของความมั่นคงเนี่ยมั่นคงตั้งแต่ใบแรกแล้วในเรื่องของการเงิน และยังมี King of Pentacles เข้ามาบอกอีกว่าการเงินของคุณเนี่ยกำลังจะได้เป็นแบบระดับมหาเศรษฐีนะ เออเงินก้อนใหญ่ มีความมั่นคงอย่างมาก เป็นลักษณะของคนเก็บหอมรอมริบเก่งในเรื่องของการเงิน วางแผนในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดี เนาะ โอ้ ขออีกใบหนึ่ง กองที่สองนะคะ โชคลาภในเรื่องของการเงิน วันที่หนึ่งมีนาคมนี้ อืม Seven of Swords Seven of Swords ก็ อืม เหมือนมีเกณฑ์กำลังจะเดินทาง กำลังจะเดินทาง ไปไกลบางคนไปต่างประเทศแต่ที่แน่ๆมีเงินมีเงินเยอะด้วยช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็ระวังเก็บกระโปรงกระเป๋าอะไรให้ดีก็ระวังขโมยขโจรคนที่คิดร้ายคิดไม่ดีคิดไม่ซื่อหรือ เรา เขาเรียกว่าอะไรแก้เคล็ดโดยการบริจาคก็ได้เออบริจาคทรัพย์บริจาคทานให้เงินมันออกไปก่อนที่มันจะสูญหายเนาะเออเนี่ยของที่สอง อืมเอาแต่ที่ดีๆเอาแต่ที่ดีๆแล้วกันเนาะอันนี้มันก็ก็ดีแหละเนาะก็ดีแหละแต่อันเนี้ยดีกว่าดูสิเงินก้อนใหญ่ ทรัพย์ มรดก เงินทรัพย์สินมหาศาลระดับมหาเศรษฐี King of Pentacles ขอให้คุณสมหวังในเรื่องของการเงินนะคะการเงินมั่นคงการเงินมากมายเป็นระดับมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านเลยนะคะวันนี้อ่านให้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากๆเลย Magic Tarot by Kitty ค่ะขอบคุณค่ะ